ที่ร่วมเดินทางกับกองทัพธรรมในวันนี้ค่ะ
แล้วก็ ถ้า แล้วก็ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของคณะกองทัพธรรมของเราได้ที่ พอพูดเยอะจบก็ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถือให้หนูหน่อยได้ป่ะ ถือไว้
เห็นเหรอ เห็นเหรอ
บังป่ะ
เห็นป่ะ
ไม่เห็นแล้วจะอ่านเห็นเหรอ
เอาเร็วเอาเร็วเดี๋ยวเราจะต้องไป
อาบน้ำแร่
โอเค ค่ะ
วัดอินทาราม .org
เดี๋ยวนะพร้อม
หรือที่ YouTube แล้วก็ search อันนี้ก็ได้ให้ search เอาก็ได้
ได้ไหม เดินถอยหลังหน่อยเดินถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย
เป็นวัดอินทาราม
เดี๋ยวหน้าบวมมากไป พร้อม3 2
ค่ะหลังจากที่เราลงมาจากถ้ำธมรัตน์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านครูค่ะ เราจะมาอาบน้ำแร่เพื่อผ่อนคลายกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกลับสู่กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมคณะกองธรรมของกับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้ายังไง ไปดูได้ที่ www.intharam.org ค่ะ หรือ youtube/user วัดอินทารามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่แหละ แต่ว่าเอาไอ้นี่เอา
เอาแบบนี้เอามาอีกรอบอ่ะลืมแล้วเนี่ย
เรื่อยๆนะ
มันยาวไปเปล่า
พอได้ก็ได้ แต่ว่าเอาเรื่อยๆนะ
เอาแบบนี้นะ โอเค
รู้สึกว่าตอนท้ายๆอะไร